ว้าว ตัวใหญ่มากเลย
เช่นกันครับนอนพักลง
เขาจะมา
เจียวใส่เจียวนั่นนอกนะ
ไหน ดูก่อนค่ะเข้ามาเคยเขามาเที่ยวนี่
ตอนนี้เรากำลังจอดรถนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน มา ตอนนี้ยาราก็อยู่ที่หมู่บ้านช้างนะคะตำบลกะโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศข้างในหมู่บ้านช้างนะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ เลี้ยงช้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ นี่รอบๆจะเป็นที่ลานจอดรถนะคะ แล้วก็มากับน้องๆหลานๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่พามานะคะเพิ่งมาถึงประมาณ 10 โมงนะคะ เป็นเวลาแสดงช้างพอดีค่ะ ไปดูกันค่ะ
นี่ใครยังปี
อันนี้คุณแม่จ๋านะคะ แนะนำตัวเนี่ย <laughs> เออเร็ว แนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยค่ะ <laughs> คุณแม่หนูพลอยนะคะเขินกล้อง <laughs> ข้างหลังจะเป็นคุณพ่อนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะพาเข้า YouTube แล้วนี่ อันนี้คุณพ่อจ๋าเองนะคะ ไปเดี๋ยวพาไปข้างในค่ะ
ไปข้างในกันไม่บินก็ไม่ได้นะลูก
เรากำลังเดินเข้าไปข้างในนะคะ แน่ดูเด็กๆ <laughs> ซึ่งหมู่บ้านช้างนะคะ เปิด 8:30 นะคะ ถึง 16:30 นะคะ ทุกคนก็จะมีค่าเข้านะคะอยู่ที่ 50 บาทนะคะ ผู้ใหญ่ถ้าเด็กโตจะเป็น 20 เด็กเล็ก 10 บาทนะคะ ทุกคนแต่ถ้าเป็นชาวต่างชาตินะคะเขาน่าจะเก็บคนละ 100 ค่ะ ไปค่ะ นะคะจะเป็นจุดที่จำหน่ายบัตรนะคะ ทุกคน ตอนนี้พ่อจ๋ากำลัง ซื้อตั๋วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ เข้าชมฟรีเด็กไม่ต่ำกว่า อายุ 3 ปีนะคะ ผู้พิการพระภิกษุแล้วก็สามเณร มาด้วยกันค่ะ ใช่ค่ะ เรากำลังซื้อตั๋วเข้าชมนะคะ อันนี้จะเป็นโบชัวนะคะ คุณแม่กำลังพาหลานไปซื้อขนมนะคะ เราได้ตั๋วมาแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนเราจะเข้าไปนะคะ แวะไปร้านค้ากันก่อนนะคะ แล้วก็มีลอตเตอรี่ขายด้วยนะคะทุกคน อะไรเอารายการลูกโป่ง มากับเด็กก็ต้องมีลูกโป่งนะคะ <laughs> คนสวยได้คิตตี้ ใช่คิตตี้ไหมล่ะ ไปข้างในกันเถอะ เขาจะตอนนี้เขาแสดงช้าง อุ้ยช้างเดินผ่านทุกคน ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่แห้ง
อยู่มุมใดวะอาจารย์
อยู่ได้ไหมที่แสดงช้างอยู่ไกลๆหนึ่ง ไปค่ะเดี๋ยวพาไปดู ช้างแสดงโชว์ กัน ตรงนี้นะคะจะเป็น พีระมิดบอกเขาเรียกว่าอะไรที่แบบทำจากอิฐแดงนะคะ
ฝั่งริมน้ำก็มี
ตรงนี้นะคะจะเป็นที่แสดงของน้องช้างนะคะ นี่เราถึงที่แสดงช้างแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ
ขอบคุณมากมายครับ มีสองคณะนะครับจากสุรินทร์และก็ร้อยเอ็ดครับ ถ้าใครที่อยากจะ support ช่วยเหลือช้าง
คนเยอะมากๆเลยค่ะ
นะเดี๋ยวรับใหม่ก็ได้ครับผมแล้วต้องประกาศนะ โอเคนะครับประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับช่วงวาดรูปแล้วก็ต่อเนื่องกับโชว์ชุดต่อไปกันต่อนะครับให้ทุกท่านได้เห็นถึงความสามารถของช้างในการเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายในการหมุนห่วงหมุนฮูลาฮูปครับผมอ่ะ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
เดี๋ยวไปหาอาหารสั่ง นะครับเดี๋ยวพาไปหาอาหารสั่ง ไป เดี๋ยวไปให้อาหารช้างกันนะคะ
มากนะครับมีสัตว์ใหญ่สัตว์โตที่สามตัวอยู่ก่อนและขอบคุณทุกท่านทุกคนแล้วกันนะที่มา
เท่าไหร่ 20
ที่ยืนเป็นกำลังใจให้กับช้างก็ได้วันนี้นะฮะทีนี้ก็พักท้ายหนึ่งนะครับได้พักท้ายหนึ่งก็ดูชุดที่สองนะครับเพื่อให้ท่านได้ถ่ายรูปถ่ายภาพกับเพื่อนที่อยากเห็นช้างก็ช้างให้มาก็ใส่ชุดก็ถึงกันได้นะครับ
ก็นี่ก็ได้ เห็นบินเห็นบินนำ อ่ะ ให้ช้าง เอ
ประมาณสัก 2 นาทีก็กว่าคุยกันต่อเลยแล้วกันครับผม
๊ ให้มันกินก่อน กินก่อน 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 มากินนะ พอแล้ว กำลังให้อาหารช้างนะคะ
แขวนว่าของเราอยู่ที่นะฮะ สีแดงๆ2-3 ใบนะ
กินก่อน
นะถือว่าคุณผู้ชมให้ด้วยความเมตตาด้วยความรักความเสน่หานะครับก็คุณมองสีสันก็แสดงว่าสวยงาม
เดี๋ยวเอายางออกก่อนเหรอ อีหลักก็มาบอกเลย เดี๋ยวให้ช้างกินก่อนเต็มปากเลย
มากมายนะ
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวช้างจะเตรียมแสดงโชว์ชุดต่อไปนะคะ เมื่อกี้ให้อาหารน้องไปนะคะ ทุกคน ทุกคนคะดูน้องเต้น
น้อยไปคน บ้านนอนแดงมันอาจเกิดยืน
มานี่มานี่มา เป็นบินดูตัวนี้ดูตัวนั้นน่ะดูตัวนั้น เห็นตัวนั้นไหม เดี๋ยวจะพาพ่อเขาไปโชว์แสดง
เป็น ที่เรียนเชิญครับผม ท่านแรกมาแล้วคนที่สองก็มาแล้วสองคนมาแล้วคนที่สาม
คนแรกเลยจ้าอ้าว
อีกหนึ่งคนครบแล้วครับผมโอเค
เอ้ยโชคดีนะ
ครบทั้งสามแล้วนะครับคุณแรกที่เดินทางไปจากจังหวัด สุรินทร์ครับโอเค ภาพลงครับผม
เดินแล้วจะเดินแล้วนะคะ
ฉันจะคอยนวดหลัง ให้เธอได้สบาย ผ่อนคลายในทุกลีลา
มีการหันมามองนะคะทุกคน
แค่เพียงต้องใช้เวลา
จะเดินแล้วเดินแล้ว ดูนะคะ พอจำยังไงนะคะ หลับตาแน่ๆเลย ทำแล้วค่ะแล้ว
นวดหลังให้เลยนะครับ
ตื่นเต้นแทน
เดินข้ามนะครับเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้กับทั้งสามคนนะฮะ ใส่ใจ อ่ะน้องโมเม เชือกแรกครับผม ข้าม ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยอ่ะปรบมือน้องโมเมเสร็จแล้ว
เย้เสร็จแล้ ว
ครับ
ทั้งหมด
และชุดที่สองครับน้องน้ำเพชรตอนนี้กำลังใช้งวงบีบนวดคำๆนะครับ
มี 3 ตัวนะคะ
การบีบนวดคลายเส้นให้นะ
เดี๋ยวให้อาหารน้องค่ะ
น้ำเพชรนะครับเส้นที่สองแล้วก็เส้นที่สามยืนรอแล้วครับช้างทองนั่นเองครับน้องสายฟ้านะ
นี่ตัวที่2ค่ะ
นี่ช้างทองมานวดให้ด้วยสายฟ้าไม่ใช่นะครับไม่ได้ใช้แค่งวงในการจับเส้นให้เท่านั้นนะครับใช้ขาในการนวดด้วย ทางสายฟ้านั่นแหละ จับพิเศษได้เลยครับ สายฟ้าต่อเลยจ้ะ
ถ้าเธอ ทำที่ใด ขอให้เธอบอกฉัน
เล่นทรายโดนหน้าเข้าจิ้งตา
เอา
โอ้ยมีงวงใส่ด้วยนะสายฟ้า มาอีกแนวน่ารักไปแบบ
เย้เสร็จแล้ว
อ่ะโอเคสองมาแบบปรบมือให้น้องนะครับน้ำเพชรครับที่สองครับผม เอาไปที่สามนะครับน้องสายฟ้า
ก็ได้ซื้ออาหาร
โอเค ตัวต่อ เบาๆนิดๆนะฮะ return แบบซอฟต์ๆแบบนิ่มนวลในการมาสาย โอเคก็จะประมาณนี้คนแรกเสร็จแล้วลุกขึ้นได้ครับปรบมือคนแรกครับจากสุรินทร์โชคดีจ้า ครับผมแค่นี้แหละ โอ้ต่างจังหวัดนะครับในหลายสถานที่ไม่ทันเนาะไม่ทราบไม่กล้าด้วยน้องอดเลยครับพลาดไปเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวจะให้นั่งวงช้างนะแต่นี่เป็นสุภาพสตรีจังหวัดใดก็ได้ครับผมคนที่สะดวกคนที่พร้อมที่สุดขอแค่3คนนะฮะ ขอเน้นเป็นสุภาพสตรีให้นั่งวงช้างครับส่วนชุดต่อไปนะเตรียมพร้อมครับ
เบาเบา
นะครับเตรียมพร้อมเลยนะ3คนนะ คนที่สองก็เสร็จแล้วปรบมือคนที่สองเลยครับผมโชคดีครับโอเค สุรินทร์นะครับแล้วก็คนที่สามก็สุรินทร์ นักท่องเที่ยวสุภาพสตรีท่านใดอยากนั่งงวงช้างเชิญด้านในเลยครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา ยกมือและลงไปครับผมยืนรออยู่ด้านในนะครับผม สามคนนะครับสามคนครับ
บอกฉัน
คนสุดท้ายเลยพ่อเรา
ก็เสร็จแล้วปรบมือให้คนที่สามด้วยครับผ้มโชคดีจ้า
เย้เสร็จแล ว
ตอนนี้นะครับสามคนที่จะนั่งงวงช้างครบแล้ว
ได้สบาย
ยินดีต้อนรับครับผมโอเคมากันคนละที่ ความประสงค์ก็อยากจะนั่งงวงช้าง
ทำใจ
นาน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 ได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยือนนะครับน้องช้างเยอะๆที่ต้องผมเชิญด้านในการแสดงครับ มาแล้วครับผมน้องไรมอนอ่ะเยอะไป ท้ายนะครับพลายที่ต้องช่วงบาสเกตบอล
โอ
ยังอีกนิด้เดียวอีกครับ
ย เกือบเข้า
ให้โอกาสอีกครั้งให้โอกาสอีกครั้ง ผมเรียกว่าให้โอกาสอีกครั้ง โอ้ดูสร้อยคอของพลายนิดหน่องนะ มูลค่ากี่บาทเนาะ น้ำหนัก ไม่ทราบ อ่ะต่อเลยครับ โอ้ยแรงไปอ่ะไม่ได้เขาเซฟผมไม่ได้การบาสเกตบอลที่ครับการจำไม่ได้ครับผมบางทีผมก็เลย
อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของฝากต่างๆ มีหมวกด้วยนะคะ ถ้าใครร้อนก็มาซื้อได้ค่ะ แล้วก็มีชุดเด็กนะคะ ที่เป็นรูปช้างนะคะ สร้อยงาช้างนะคะ นี่คือคน คุณพ่อคุณแม่นั่งรออยู่ข้างล่างนู้นนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนมากินข้าวกันนะคะ ข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่นะคะ เอาเส้นมีน้ำจ่า ก๋วยเตี๋ยวจะอยู่ใต้อาคารที่ข้างๆแสดง มีขาวค่ะ อันนี้ของน้องนะคะน่ากินมากเลยหิวพอดีเลย กินข้าวกันค่ะ
วันนี้พาไปถ่ายรูปนะคะไป
ไปกันเลย แดดแรงมากเลยค่ะแดดแรงมากเลยค่ะ แม่ก็คงจะร้านเลย มันโหน ไปคุณดีกว่าคุณแฟนยังสูงคุณ หลังจากที่พาทุกคนชมการแสดงช้างเสร็จนะคะก็จะมาชมบรรยากาศรอบๆนะคะทุกคน นี่เลย สร้างจากอิฐแดงนะคะ แม่ไปนั่งที่หุ่นไป
กินแบบไหมไปกินพี่จ๋าไป
มันโหนไปไหม ฮะ เดี๋ยวพาไปถ่ายรูปข้างใน หนูเดินตามร่มเนี่ยมันจะได้เย็นไปเดินในร่มไปเดินในร่มข้างๆนะ นี่นะคะภายในข้างในจะเป็น ทางแบบนี้นะคะให้ทุกคนได้ถ่ายรูปแล้วก็ข้างในจะมีแบบโชว์ น่าจะเป็นการแสดงพิพิธภัณฑ์ช้างนะคะจ๋าไม่แน่ใจเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ นี่ตอนนี้เราก็อยู่กันข้างในแล้วค่ะ คนสวยเข้ากล้องหน่อยเร็ว นี่จะพาทุกคนดูนะคะ นี่นะคะทุกคนถ้าเดินมาเรื่อยๆนะคะก็จะเจอลูกศรเป็นรูปช้างแบบนี้นะคะ จากสี่งา สู่สองงา นี่นะคะจะเป็นห้องอะไรอะ ห้องจัดแสดงภาพถ่ายนะคะ ดีมากเลยอะ ก็จะเป็นภาพถ่ายสมัยก่อนนะคะทุกคนของน้องช้าง เดี๋ยวพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็มีนะคะทุกคน ไหนหนู นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้น้องก่อนนะคะไหนแม่บีไปยืนซิจะถ่ายรูปให้ เป็นแบบนิทรรศการภาพถ่ายสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ หมดแล้วยัง อันนั้นเป็นห้องแสดงเปล่ายังไม่ได้เอาแบบมีของมาวาง ตาเราเดินไปทางนี้กันเถอะมาเดินตามมาเด็กๆเดินตามมาเลยค่ะ
หามันบนเลยอาจารย์
ห้องนี้นี่ดูห้อง VR ห้อง VR เสมือนจริง วันนี้วันหยุดนะคะทุกคนคนเยอะมาก บอกเลย ไปไม่ได้อันนี้จะเป็นห้องน้ำ บีมบีม มานี่มา หนูเดินดีๆนะ แดดแรงมากเลยค่ะ
อันนี้อุโมงค์ช้างว่า นะ
อุโมงค์ช้างเหรอ
โอ้
หนูไปไม่ได้กระติบ
ข้างในดี ข้างในดี
ไปทางนี้ค่ะไปเลย ตอนนี้เรากำลังเดินชม บรรยากาศข้างในนะคะ ถ้าใครมาแล้วสามารถแวะถ่ายรูปได้ นี่ทุกคนตรงนี้จะเป็นรูปช้างนะคะ
ขึ้นไป ขึ้นไป
หนูมันขึ้นได้ไหม อ๋อทุกคนมันมีทางขึ้นของด้วยค่ะมีบันไดด้วยทุกคนเนี่ยมีบันไดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้หลานลองขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวพี่จะไปถ่ายรูปให้นะอยู่ตรงนั้นนะ หนูขึ้นไหมกระติบ กระติบ กีฬาดูน้องด้วยดูน้องด้วยระวังตก นี่นะคะทุกคน เลิศมากอ่ะ ตุ๊กกิ๊กอยู่ตรงกลางนะตกจับน้องจับน้องโอเค โอเคเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้เด็กๆก่อนนะคะทุกคน มา หนึ่งสองสามเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวบีมถ่ายรูปก่อนเร็ว เดี๋ยวจะพาทุกคนไปอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราหาไปทางเดิมกันนะคะไปทางออกกัน ไป เรายังมีอีกที่หนึ่งนะคะยังไม่พาทุกคนไปถ่ายนู่นคุณแม่นั่งรอใต้ต้นไม้เย็นเลย
ไปถ่ายรูป
เดี๋ยวเราจะนั่งพักก่อนนะคะร้อนตับแตก
ให้คอยด้วย
ร้อนมากเมื่อคืนงุนงิดประสาเด็กหน่อยแหละ ร้อนมากเลยค่ะ จะเป็นลม เดี๋ยวจะพาไปต่อแล้วค่ะทุกคน หายร้อนละ นี่มีมือขวา <laughs> น้องกระติบนะคะ ไป มือขวามีคน อันนี้ถือร่มให้เราค่ะ ไปเดินเร็วเดินเร็วหนูเด้อ เข้ากล้องด้วยเดี๋ยวพาลง YouTube ดังเลย <laughs> มันก็จะมีแบบบริการให้ขี่ช้างด้วยนะคะทุกคน แต่ไม่แน่ใจว่าบัตรกี่บาทนะคะ ใครจะขี่ช้างหรือว่าถ่ายรูปกับช้างนะคะ มีตลอด ตอนนี้เรากำลังเดินไปนะคะ ขอเสียงหน่อย ฮิวฮิว <laughs> เดี๋ยวเราจะให้ดูช้างนะคะอยู่นู่น
เฮ้ยขี่ช้างเดิน
ดี นู่นน้องสองคนนำหน้าไปแล้วนะคะ
อาจารย์ที่ให้กูนำ
อีลาย่างเร็วกว่านี้ก็ได้อีลาถือได้บ่ นี่ช้าง ถ้าใครอยากขี่ช้าง
ผู้ใหญ่
นี่หนูระวังระวังล่ะ
ผู้ใหญ่ขาว ผู้ใหญ่ชาวไทย100เด็ก20เด็ก
เฮ้ยทุกคนเคยเห็นขี้ช้างกันเปล่าเนี่ยขี้ช้าง
ได้กี่สิบบาท
<laughs>
ได้กี่สิบบาท
อันนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์ โรงช้างนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูไป มานี่กันแล้ว
นี่เด็กนั่ง20 บาท
โอ้ย ร้อนแรงร้อนแรง
อาจารย์นะเขาอย่าง
นี่ไงทุกคนถ้าใครอยากนั่งช้างนะคะ ชาวไทยคนละ100นะคะ เด็ก 20แต่ถ้าเป็นต่างชาติจะ200นะคะ
อาจารย์พูดขนาดก็
เดี๋ยวจ๋าจะไม่เข้าไปนะคะทุกคน เดี๋ยวจะ นี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่สวยมากข้างใน ดูดูดู เฮ้ยบิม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 
บิมบิมยาวบิมบิม
มันจะหัวซักกระเทียม
อาจารย์อยู่มุมคุณ
นี่ทุกคน บรรยากาศดีมาก คือตรงนี้เย็นมากเลยค่ะ
เย็นแต่ตรงนู้นร้อนร้อน
ล่าสุดมีคนป่วยด้วยนะทุกคน โอ้ช้างร้อง ช้างตรงไหนร้องอ่ะ เย้ถึงแล้ว
เดินขึ้นไป
ไหนหนูแนะนำหน่อยถึงไหนละตอนนี้เราอยู่ไหน
เราอยู่นี่เราอยู่บ้าน
เราอยู่ไหนเราอยู่บ้านช้างค่ะ
เราบอกว่าเราอยู่บ้านช้างค่ะ
มองกล้องด้วยอ่ะแล้วก็พูด
เราอยู่บ้านช้างค่ะ
<laughs> เราอยู่บ้านช้างค่ะ โอ้ยข้างในคือแบบข้างในแบบเย็นมากเลยจ้า
เย็นมากก็ร้อนมากด้วย
เดี๋ยวพาเด็กๆขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนกันนะคะ ไป
เด็กน้อยขึ้นไปเลยนะคะ
หนูขึ้น <laughs> นี่ สวยมากๆเลยค่ะ หนูขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ค่ะ ไปไปไปขึ้นไป ชิดใส่ตัวอ่ะคว้ากับคว้า นี่ตอนนี้ก็อยู่ชั้น2แล้วนะคะ เดินยืนก็ได้อะยืน เออเห็นไหม ยืน ยืนลง มองยันถ้าหนูกลัวหนูไม่ต้องขึ้นไปนะต่อไปหนูลงมาอีก เดี๋ยวถ่าย
ไปคนไปเลยคนไปคนเดียวเลยไม่อยากไปกลัวไปตก
กลัวไปเรียนตกเหรอ
ไม่ทางเรียนหน้า เล่นดีกว่าคนเดียวก็ได้ไม่อยากเล่น
เดี๋ยว อ้าวครับผมตอนนี้ เขาเพลิน เย็นจนต้องขึ้นมาเต้น <laughs> ไม่ต้องขึ้นนะหนูเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปนะคะ เดี๋ยวพี่ลงไปนะคะ นี่นะคะบรรยากาศข้างในเลย บันไดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เอาขึ้นมาสุดๆไหนว่ากลัว เรามานั่งตรงนี้มันไม่ตกหรอ ตอนนี้นะคะ เขาเรียกว่าหญ้าอะไรวะ พี่ก็ไม่แน่ใจติดกระโปรงน้องนะคะเราก็เกะออกก่อน
หญ้าลูกระเบิด
ใช่เหรอ
หญ้าลูกระเบิดครับ
หนูมานั่งรอตรงนี้เร็ว หนูนั่งรอตรงนี้นะเดี๋ยวถ่ายรูปให้พี่ๆก่อน ไปนู่นไปเดี๋ยวถ่ายให้มา อ่ะ 1 2 3อันนี้ถ่ายวิดีโอนะคะ
ห้องนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราสวัสดีค่ะ ค่ะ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  พูดสิบีม พูดสิ
อยู่ที่ภาค
จ้า สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะหนูชื่อบีมค่ะ
หนูชื่อบิมบิวค่ะ
เด้อ
ไปได้โดยคือ
นี่นะคะทุกคนวิวบรรยากาศจากข้างบนนะคะ ชั้น2ค่ะ ดีมาก เดี๋ยวจะพาน้องๆลงไปข้างล่างแล้วนะคะ เราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ บีมบีม ลงได้ไหม เฮ้ยคือสิมวน
อยาก ไป
โอ้ยเด็กๆวุ่นวายมากเลยภาพยนตร์อะไร ไม่มี กระมองห้องยางมามาหนึ่งมันจิ อ๋อมันเป็นลานแสดงแต่มันบ่ได้แสดงเพราะว่า เดี๋ยว
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ อุ๊ยโซอี้ถือกล้องด้วย ฮ่าฮ่าสวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะได้เวลาอันสมควรที่เราจะกลับบ้านนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง Yada Channel นะคะ บ๊ายบาย ทุกคน ลืมกระเป๋าไว้ที่นั่งใต้ต้นไม้ไม่รู้จะหายหรือเปล่าตอนนี้ให้น้องวิ่งไปเอาอยู่นะคะ อ๋อถ้าหายมาคือตายเลยมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งแล้วก็ บัตรประชาชนเอกสารทุกอย่างบัตรอยู่ในนั้นหมดเลยนะคะ ลุ้นว่าจะเจอหรือเปล่าโอ้ยตายตาย
เอาหน่องไปไหนหน่องที่น้ำบ่
สไป
อ่ะสไปหนูจริงอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหน่อยเถอะ
25 บาทเลย